สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Roegen Hobby นะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าตัว Gundam Vidar ของภาค Iron Bot ล้มไปแล้ว โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวตัวหุ่นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันออกเฟรมก่อนนะ อ่ะ เริ่มจากกล่องเลยครับ เรามาดูกล่องกัน Art Box สวย แล้วก็ท่าก็ใช้ได้นะเป็นภาค Iron Bot Orphan งานปี 2016 Made in Japan นี่ก็แพ็กเกจนะครับ ก็จะมีรูปตัวอย่างที่ทำสีแล้ว เราจะเห็นมีไอพ่นทำสีแล้วนี่ แล้วก็ตัวโมเดลก็สีก็ไม่ได้ต่างจาก งานที่สำเร็จแล้วเท่าไหร่นะ action ต่างๆ ก็มีให้โชว์ได้ นี่ ข้อเท้าเปิดได้ ปืนสามารถทำท่าอย่างนี้ได้ โอเค แต่นี่เหมือนกันไม่มีอะไรมันได้ Hobby ส่วนนี้ก็จะเป็นขายของนะ ขายของของ part เสริมของภาคนี้ Option MS7 ก็คือจะมีมือแบออก เนาะแล้วก็มี Option Part ของภาค Iron Bot ตรงนี้ ไม่ได้ซื้อมาเนาะตัวนี้ไม่ได้ซื้อผมไม่ค่อยซื้อ option เสริมเท่าไหร่ โอเค เท่านี้ ประมาณนี้นะ กล่องสำหรับคู่มือ นี่คู่มืออยู่นี่ นี่ มีภาพสีและประวัติตัวละคร ใครสนใจอยากอ่านก็เปิดอ่านได้เลยนะครับ นี่ หยุดอ่านกด pause อ่านได้ เดี๋ยวจะบอกว่าตัวละครคือใคร ใครเป็นคนขับเนาะ ในเรื่องก็รู้ๆกันอยู่ว่าใครนะฮะ ไม่ spoil ไม่ spoil ไม่ spoil อันนี้ด้านหลังไปดูด้านหลังก่อน นี้ก็จะมีเล่าเกี่ยวกับ option อาวุธต่างๆ Burst Saber Rifle Handgun Hunter Edge For Feet Gundam Frame Reactor อ่ะว่าไป อันนี้ก็ Color Guide แล้วแต่อยากได้สีอะไร เหมือนกับด้านหน้าเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็น option เสริมขายของ เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของ part ต่างๆ นี่มีแค่นี้จริงๆ 1 2 3 ใช่ ตัวนี้มีแค่ 3 แผง <laughs> 3 แผงแล้วก็รวมลูกยางด้วยเป็น 4 แผง น้อยมาก ชิ้นส่วนน้อยมาก แต่ว่า ทำออกมาได้ดีเกินคาดมาก คือตัวชิ้นส่วนที่เป็น frame เนี่ยกันดั้ม frame ผมไม่แน่ใจว่าชิ้นไหน น่าจะเป็นชิ้น A ชิ้น A กับชิ้น B ผสมกันกันดั้ม frame นี่ รายละเอียดประมาณนี้ เหมือนกันเกือบทั้งซีรีส์นะ แต่ซีรีส์นี้ผมไม่ได้ซื้อ ตัวอื่นเลย ซื้อตัวนี้ตัวเดียว เพราะว่ามันเท่ครับ ผมชอบปืนพกมากเลย มันเท่มาก เนาะ อันนี้ก็จะเป็น option เสริมว่า ใส่ยังไงอาวุธประกบยังไงตรงนี้ก็เลือกได้จะประกบแบบนี้แต่ว่าผมไม่แนะนำให้ทำอย่างนี้เพราะว่า มันก้องแก๊งอ่ะมันก้องแก๊งไม่ติดดีกว่าเป็นผมผมไม่ติด เนาะผมไม่ติดผมใช้ปืนพกอย่างเดียวผมว่าสวยเนี่ยปืนพกนี่สุดยอดเลย key part ของการเล่นแล้วก็จะมีมืองอสำหรับถือดาบเรเปียเนี่ย สามารถถอดเสียบกับหัวดาบได้แล้วก็ขาสามารถอ้าออกได้แบบนี้เดี๋ยวเรามาดูตรงส่วนนี้ที่ว่า เล่นยังไงขยับได้ขนาดไหนเนาะ โอเคเข้าถึงตัวหุ่นกันแต่นี้เราเข้ามาถึงตัวหุ่นละ เดี๋ยวขออนุญาตซูมเพิ่มนะครับจะได้เห็นกันชัดๆคูณประมาณนี้ เริ่มจากหัวก่อนเลยส่วนหัวนี่ ประมาณนี้ประกอบแล้ว ส่วนหัวมีจุดอ่อนนะครับตรงนี้ตรงด้านหน้าเนี่ยตรงที่เป็นเขาเนี่ยเขาหลุดค่อนข้างง่ายเพราะฉะนั้นส่วนนี้ถ้าใครเอาไปต่อแล้ว อย่าลืมลงกาวหรือว่าทำให้เขาแน่นนะมันหลุดได้ง่ายมากเลยจุดนี้ เห็นครับผมเอามาโชว์ก็ไปละนิดนึง แต่ถ้าใส่แน่นๆเขาก็ไม่หลุดนะ แต่ว่าถ้าไปโดนมันมากอะไรมากไม่ได้อะเริ่มจากการขยับก่อนเลยหัวหมุนได้360องศาแน่นอนเราหมุนแค่นี้พอไม่มีใครเอากันดั้มหัวหมุนไปด้านหลังหรอกครับไม่จำเป็น เนาะ นี่ผมขยับนิดเดียวนี่หัวจะหลุดละอ่ะ <laughs> ไอ้ยากวนใจเหมือนกันนะหัวหลุดแบบนี้กวนใจเหมือนกันนะพูดถึงนะ ซื้อของเล่นมาแล้วแบบหัวหลุดอย่างนี้ตลอด ไม่โอเค โอเคเรามาต่อกันหลังจากผิดพลาดทางเทคนิคเมื่อกี้หัวกระเด็นไป <laughs> แขนตัวนี้พิเศษนะครับมาได้ค่อนข้างเยอะเลยจะเห็นว่ามีบอจอยลากออกมาขนาดนี้เลย สามารถขยับได้แน่นอน360องศาถ้าไม่ติดตรงด้านหลังเนาะแล้วก็อ้าได้สุดประมาณนี้เลยตัวนี้ ความพิเศษของเขาคือแขนที่ movement มาก นี่ คุณเห็นว่า movement เขาเยอะ โดยเฉพาะการอ้าเนี่ยของเขา movement จะเยอะมากนี่ เป็น key หลักเนาะส่วน body ไม่มีอะไรครับตัวท่อนี้ขยับอะไรไม่ได้เป็นแค่ MOC เฉยๆหมุนได้360องศาแน่นอนนี่ประมาณนี้ ขออนุญาตยกแขนนะจะได้ไม่เกะกะ ส่วนอาวุธนี้นี่ ก็หมุนได้ ถ้าไม่ติดอะไรก่อนนะก็ประมาณนี้เลย ส่วนขานี่ตัวนี้ขอนำเสนอเลยส่วนขาตัวนี้ต้องตัดผมรู้สึกว่าต้องตัดครึ่งนะ เดี๋ยวไม่แน่ใจใครต่อยังไงก็ ระวังให้ดีต้นขานี่ เตะได้เต็มที่เลยนี่สุดนี่เลยเพราะตัวนี้เขาสามารถทำท่าเตะสูงได้ ทำทำไมไม่รู้ไม่เคยทำ ในประมาณนี้ผมได้สุดประมาณนี้โดยที่ชิ้นส่วนอะไรไม่หลุดนะ แล้วก็งอลง แต่ก็เห็นไหมหลุดละ ตรงเนี้ยตรงเนี้ยหลุดละไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยแนะนำให้เล่นท่าอะไรที่มันพิสดารเท่าไหร่นะครับก็คือเหมือนให้แบบเหมือนเขากระโดดเตะขาอะไรอย่างนี้ก็พอ ไม่ต้องแบบเวอร์วังส่วนท่อนี้จะเห็นได้ชัดว่า จากภาพปกนะตรงนี้เขาจะมีเป็นสีส้มออกแดงๆส้มๆแสดตรงไอพ่นตรงนี้ทำให้จุดดูเด่นขึ้นเนาะพอมันไม่มีอย่างเงี้ยมันดูโล่งๆเกินไป ส่วนเท้าเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องนี้รองเท้ามีอะไรบ้างนี่ เริ่มจากตรงนี้เลยนี่ เตะได้ประมาณนี้ นี่แล้วเขาก็จะอ้าออกได้อีก นี่ก็อ้าได้อีก <laughs> มันแปลกมันแปลกมันแปลกแต่ว่าก็โอเคแหละประมาณนี้ เหมือนประมาณว่าเขาสามารถเอาเนี่ยเป็นอาวุธได้ในเรื่องผมไม่ค่อยเห็นเขาใช้เท่าไหร่นะ แต่ก็มีจังหวะที่ใช้อยู่ใช่มีจังหวะที่ใช้อยู่ไม่เยอะแต่ก็เห็นว่าใช้ สำหรับส่วนด้านหน้าเท่านี้นะครับไม่มีอะไรพิเศษเท่าไหร่ส่วนหัวไหล่ก็ขยับได้ค่อนข้างเยอะตรงนี้เน้นเลย ด้านหลัง เป็น generator ถ้าเป็นทั่วไปก็นี่คือจุดอ่อน <laughs> จุดอ่อนอยู่ตรงนี้ยิงได้เลย ไม่เข้าใจดีไซน์เหมือนกันนะ ตรงนี้หมุนได้ประมาณนี้นิดหน่อยตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าในเรื่องเขาให้เป็นอะไรเป็น binder ของ reactor หรือเปล่านะ เนาะส่วนในเรื่องผมไม่แม่น ไม่แม่นแต่ว่าผมจะบอกให้นะว่าจุดนี้คือสติกเกอร์นี่สีส้มนี่สติกเกอร์ สีขาวนี้สติกเกอร์ นี้ก็สติกเกอร์ตรงหัวไหล่นี้ก็เห็นได้ชัดว่าเป็นสติกเกอร์เนาะ ลูกตาตรงนี้แล้วก็ด้านหลังนี้แทบไม่เห็นเลยนี่ตรงนี้ ด้านหน้าก็จะมีตรงแขนครับถ้าใครมือนิ่งๆ paint พู่กันด้วยสีก็ได้นะหรือถ้าใครมี airbrush สามารถพ่นได้เหมือนกันตรงนี้แก้ให้เป็นสีดำตรงนี้จะเป็นสีน้ำเงินทั้งอันเลยแล้วเขาติดสติกเกอร์แก้มาให้ ตรงนี้ก็เป็นตรงที่ขานะ ส่วนปืนตรงนี้นี่เอาออกไม่ได้ตายตัวนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะดูเหมือนแบบไม่ realistic นิดนึงเพราะว่า ตอนที่เขาใช้ action อ่ะเขาจะ ถือปืนพกสองข้างใช่ไหมมันก็ควรจะไม่มีตรงนี้ สำหรับตัวหุ่นนะตัวนี้หลุดออกมานิดนึงเดี๋ยวค่อยว่ากันเรามาพูดถึงอาวุธกันต่อ อาวุธมี นี่ ปืนพก <laughs> 1 อัน แล้วก็มี rapier แล้วก็อันนี้ผมจะเอาชิ้นส่วนทุกอย่างออกมาหมดเลยนะ ชึบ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 นี่ ก็จะเป็นปืนไรเฟิลสามารถสวมข้อมือได้เลย ตัวนี้ไม่มี trigger finger หรือมือที่เป็นแบบมือจับอย่างนี้นะ สมมติคือจะเป็นมือสวมแบบนี้ ผมจะให้ดูมือก่อน เขาจะเป็นมือสวมเลย ก็คือคุณสวมเข้าไปตรงๆนี้เลย จบ ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ ไม่มีอะไรพิเศษ เนาะ แล้วแต่คนชอบครับว่าชอบแบบนี้หรือชอบอีกแบบหนึ่งมากกว่า ในตัวนี้เขาจะเนี่ยเขารุงรังมากอะ่ะ เนี่ยหลุดนิดหลุดหน่อยประจำเป็นเรื่องปกติไปเลย ถ้าคุณเล่นตัวนี้คุณจะหลุดนิดหลุดหน่อยประจำก็ ใครได้ไปก็อาจจะคิดว่าใส่กาวดีกว่า <laughs> ใส่กาวมันขายต่อไม่ได้นะ คุยไว้ก่อน ถ้าคุณไม่คิดจะขายต่อ คุณคิดว่าตัวนี้คุณจะเก็บไว้ยาวๆเลย ไม่ทิ้งไม่ขาย เต็มที่เลยครับ ใส่กาวได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้ากาวที่เป็นกาวละลายพลาสติกอะไรอย่างนี้ก็อาจจะอันตรายต่อตัวงานนิดนึงเนาะ ก็อย่าให้มันงานเสียหาย นี่หลุดง่ายมาก หลุดง่ายมาก หลุดง่ายมาก ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ทำให้ข้อแน่นเนาะ แล้วก็ ถ้าไม่ติดกาวก็ทำให้ข้อแน่น เราพูดถึงอาวุธกันก่อน เรามีปืนพก2อันนี่ ก็เหมือนเมื่อกี้เลย สวมใส่มือได้เลยตรงเนาะ แล้วนี่ก็เป็น rapier rapier ชิ้นนี้มีอะไรพิเศษไหม ก็คือสามารถถอดอันนี้ได้ครับ อุ๊ย ถอดอันนี้ <laughs> อันนี้ ถอดนี้ แล้วก็ สวมเข้ากับนี่ เขาจะเป็นเหมือน หัว spare คิดซะว่านี่คือหัวสำรองที่เขาเอาไว้เหมือนใช้ต่อแล้วเขาก็ดึงออกมาได้ ก็ไม่มีอะไรพิเศษเท่าไหร่ ตัวนี้จุดเด่นนะ จุดเด่นของเขาคือ action ที่เยอะ แล้วก็ โครงสร้างที่มันดูเท่แล้วก็ตัวนี้ปืนพก นี่ผมจะทำ action ให้ดู เนาะ นี่ แล้วก็อันนี้ Action Base นี้ อันนี้ผมได้มาจากตัวอื่นนะ ไม่มี ตัวนี้ไม่มี Action Base ให้ คุณต้องไปหามาเอง ตัวนี้เป็น Action Base แบบ basic ที่ผมชอบมากเลยนะ เพราะว่ามันแข็งแรง ก็ส่งเข้าไปทั้งต้นเลย นี่ เสียบชึบ ไม่ต้องแน่นก็ได้ ประมาณนี้ แล้วก็จัดท่าได้ตามใจชอบเลยครับ ว่าอยากได้ท่าแบบไหน ยังไง อย่างผมก็จะเป็นแบบนี้ ผมชอบนะ ท่าที่ผมชอบก็จะเป็นท่าแบบ ยิงสองข้าง มันดูเหมือนแบบเขาเรียกไง action hero เนาะ action hero เขาจะแบบว่า ปืนยิงสองข้างเบียวๆหน่อย แล้วก็ก้มหน้าบิดอย่างงี้ ก้มตัวมานิดนึงแล้วก็ยกขานิดหน่อย เนี่ยคุณก็จะได้ท่า action ประมาณนี้โอ้หลุดแล้ว <laughs> เนี่ยตัวนี้เขาจะผมอย่างที่ผมบอกอ่ะเขารุงรังแล้วเขาจะหลุดง่ายเนี่ยชิ้นนิดชิ้นหน่อยหลุดแต่ว่ามันไม่ได้เป็นชิ้นที่ สำคัญอะไรขนาดนั้นว่ากันอย่างนี้ดีกว่าไม่ได้สำคัญว่าโอ้หลุดแล้วจะเป็นอะไรไหมไม่เป็นไรครับ คือบางชิ้นเขาก็ไม่ได้แน่นมากเนาะ ก็ประมาณนี้หมุนยิงตู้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  <laughs> ส่วนตัวเรเปียนี้เก็บได้ตัวนี้ถอดออกนะแล้วก็เสียบเข้ากับด้ามตรงไหนก็ได้ครับ1 2 3แล้วแต่ถนัดเลยคุณอยากให้กันดั้มถนัดซ้ายถนัดขวา คุณเสียบได้ตามใจ ตัวปืนนี้เหมือนกันตัวปืนนี้ใส่ด้านซ้ายก็ได้ด้านขวาก็ได้เขาจะมีสล็อตอยู่เห็นด้านข้างไหมนี่สล็อตนี้แต่ว่าอันนี้ผมใส่เลเปียแล้วนะผมก็จะใส่ด้านนี้อีกอันหนึ่ง นี่ ก็เอาช่องนี้ เสียบเข้าไปตรงนี้ได้เลย อาจจะมีเหตุการณ์หล่นได้เพราะฉะนั้น เก็บอาวุธได้หมดจดจริงๆครบสวยงาม เนาะ สำหรับตัวนี้นะ โดยรวมผมให้ ว่าน่าซื้อเนาะน่าซื้อแต่ว่าต้องจัดการเรื่องข้อต่อให้แน่นพวกชิ้นส่วนอะไรพวกนี้ถ้ากาวได้ก็กาว จะได้ไม่กระเด็นออกมาแล้วก็ทำสีซะคุณทำสีเป็นเหมือนแบบ ตามภาพก็ได้ เนี่ยตามภาพที่เป็นเหมือนไฮไลท์สีนิดนึงดูดีตัด panel line ให้มันสีดำแล้วก็ให้สีพลาสติกเขาเข้มไปนิดนึงเพราะว่าสีตัวนี้เขาอ่อนไป อ๋อแล้วก็จุดหนึ่งที่ผมอยากให้เห็นนี่จุดนี้คือรอยตัดครับ รอยตัดนี้มากับพลาสติกเลยคือขูดผมเก็บแล้วนะอันนี้ใช้ตะไบแก้วเดี๋ยวก็เก็บไม่หมดอาจจะฝีมือผมไม่ถึงด้วยแหละอาจจะผมฝีมือผมไม่ดีตัดไม่เรียบร้อยเนาะ ตัวนี้ undergate ค่อนข้างเยอะครับเท่าที่ต่อมา undergate ค่อนข้างเยอะงานเก็บเรียบร้อยมีตรงแขนนี่แหละที่ติดนิดนึง โอ้เสียงขออนุญาตขออภัยเสียงรอบข้าง เอาละเสียงเข้าไปแล้ว ทีนี้เรามาคุยกันครับว่าคุณอยากได้ขนาดไหนคุณจะได้อะไรจากการซื้อตัวนี้ก็คุณได้ความเท่ครับผมบอกได้เลยว่าได้ความเท่แน่นอน 100% ตัวนี้ถือปืนมือเดียวได้ประมาณนี้ ถือยิงได้ ทำท่าแบบนี้นี่ ปืนพกข้างหนึ่งปืนยาวข้างหนึ่งได้หมดหรือ คุณเบื่อละผมไม่ชอบนี้ละผมอยากให้เขาจับดาบออกมาเท่ๆแนะนำว่าให้เปลี่ยนข้อมือครับเป็นข้อมืองอตัวนี้ ระยะการขยับเขาจะมากขึ้น คุณก็จะสามารถทำท่าที่เขาสามารถชักดาบออกมาได้ อุ้ยหลุด <laughs> อุ้ยหลุด หลุดต่อหน้าต่อตา นี่ แขนจะแน่นนิดนึงนะตรงเนี้ย ตรงข้อเนี้ยแน่น แน่นมากเลย ทีนี้ก็ปรับตรงนี้ให้เข้ากับมือ เนาะ แล้วก็สวมเข้าไป นี่คุณก็จะได้ท่าที่เขาเหมือนกำลังชักดาบออกมา เนาะ ไม่มี action มือกลาง ไม่มี action มือแบนะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย อ่ะ มาต่อกับท่านี้ ท่านี้ก็จะเป็นท่าถือ rapier นะ ตัวเนี้ยผมมีปัญหาเรื่องนี้ อาจจะเล่นบ่อยเกิน <laughs> เพราะว่าผมเล่นบ่อยนะ ตัวนี้ผมเล่นบ่อย ตัวเนี้ย ball joint เขาค่อนข้างที่จะเล็กกว่า แล้วมันเนี่ย คุณจะเห็นได้มัน ปอแปปอแปปอแปนิดหนึ่งตรงนี้เนาะ เนี่ยตรงเนี้ยอ่อนมากเลย แล้วก็มันไม่ได้จับแน่นมาก ก็ระวังหน่อย ถ้าหากว่าใครซื้อไปเนาะ ก็ใส่ให้มันแน่นๆ แล้วก็คุณสามารถที่จะจัดท่าตามหน้าปกได้เลย จัดท่าตามหน้าปก แล้วก็จะสามารถที่จะเป็นเหมือนท่า rapier กำลังจิ้ม สำหรับตัวนี้นะครับ ใครอยากได้ก็สามารถหาได้นะ ตอนนี้รู้สึกว่ายังมีของอยู่เนาะ ว่ามันมีเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็ ตัวนี้ยังไงก็แนะนำว่าให้จับทำสีดีที่สุดครับ ตัวนี้ผมจะทำสีไหมก็น่าจะทำครับ น่าจะทำให้มันดูดีขึ้น เพราะน่าจะเปลี่ยนเฉด เพราะอย่างเนี้ย เฉดน้ำเงินเดียวมันทำให้มันดูจืดชืดไป เราเปลี่ยนเฉดให้เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็สีฟ้าตัดไป ตรงนี้ก็อาจจะทำเป็นเฉดสีเทาขึ้นมาเพื่อแก้รสชาติ ตรงนี้ข้อต่อตรงนี้แน่ๆว่าต้องเป็นสีเมทัลลิก ส่วนอาวุธก็คงไม่ทำเพิ่มครับ เพราะว่าดูดีแล้ว แต่สติกเกอร์นี้ผมชมเลยนะว่าเนียน ตัวนี้เนียนจริง สีส้มนี้ก็เนียนจริง แต่ติดที่ว่า ท่อไอพ่นมันน่าเกลียดจริงๆแหละ <laughs> ท่อไอพ่นน่าเกลียดจริงๆ เนาะ สำหรับตัวนี้ใครซื้อไปนะครับ แนะนำว่าให้ซื้อ Action Base เลย ไม่ว่าจะเป็นแบบนี้ซื้องานของจีนก็ได้ครับ ไม่ต้องซื้องานแท้ หรืออยากได้งานแท้สนับสนุนได้ครับ ไม่มีปัญหา ซื้องานแท้เสียบอันนี้งานแท้นะ ผมได้แถมมากับตัวงาน เนาะ ชิ้นนี้ เก็บไว้เลยใช้ได้ทุกตัว แล้วก็ค่อนข้างดี ไม่จำเป็นต้อง Action Base ที่เป็น Action Base 1 Action Base 2 แล้วแต่ชอบครับ ตัวนี้เสียบได้ ดีกว่าให้เขายืนครับ ยืนแล้วล้ม ยืนแล้วไม่สวย แล้วก็ท่าเตะไม่สวยจริงๆ หา action ที่เตะแล้วไม่สวยจริงๆ ก็ประมาณนี้ ตัวนี้ข้อคู่ข้อมือนี้ ผมแถมให้ ใส่นี้ได้เหมือนกัน ก็จะเป็นท่าที่เขางอปืนขึ้นมานี้อีกนิดนึง แต่ว่าง่อยแล้วเห็นไหมเนี่ยง่อยนิดนึง เนาะ สำหรับวันนี้นะครับรีวิวเจ้าตัว กันดั้มวิดา ของภาค Iron Blood Orphans ก็จะจบลงแล้วนะครับ และเดี๋ยวผมจะ run คลิป action ต่างๆให้ในตอนท้ายนะว่าเราสามารถทำ action pose อะไรได้บ้าง เนาะ สำหรับวันนี้ใครเข้ามารับชมรับฟังก็ขอขอบคุณนะครับเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะ ตัวต่อไปผมจะทำเป็นเจ้า Stark Jegan เนาะรอดูกันได้ตัวนี้ก็ ประมาณนี้นะ ใครอยากได้อยากซื้อซื้อได้เลยครับตัวนี้ราคาไม่แพง ตัวนี้บอกได้เลยราคาไม่แพงรู้สึกจะผมได้มาประมาณ300หรือ400นี่แหละตัวเนี้ย300หรือ400ของภาคนี้ เนาะใครไปตามหาเจ้าตัวบาบาทอสมาเล่นด้วยก็ดีบาบาทอสล่างสุดท้ายอ่ะบาบาทอสลูปัสเล็กตัวนั้นผมยังไม่ได้ซื้อเลยน่าจะเก็บเดี๋ยวคงได้เวลาเก็บก็น่าจะได้เก็บนะครับ เอา ประมาณนี้เดี๋ยวจะรันคลิปให้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย